เราในคริสตจักรของพระเจ้าอีกต่อไปฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้นจะทรงปกคลุมฤทธิเดชของพระเจ้านั้นจะทรงอวยพระพรของพระองค์ท่ามกลางประชากรของพระองค์และในช่วงเวลานี้ถ้าพี่น้องของข้าพระองค์กำลังเจอกับการรบกวนต่างๆที่เป็นวิญญาณชั่วที่คอยทำร้ายทำลายทำให้เขานอนไม่หลับทำให้เขาคิดมากทำให้เขามีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงทำให้ครอบครัวของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมการวิวาทกันการทะเลาะกันความเจ็บปวดการเลิกลากันสิ่งเหล่านี้นั้นได้เกิดขึ้นได้สร้างบาดแผลเราขอสั่งในนามของพระเยซูว่าเจ้าจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในแผ่นดินในอาณาจักรในคนของพระเจ้าอีกต่อไปพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเชื่อฟังเมื่อเราอธิษฐานเจ้าจะได้รับความพ่ายแพ้โดยพระโลหิตของพระเจ้าบนกางเขนนั้นพระเยซูคริสต์นั้นได้ทำลายกิจการของมารซาตานทั้งสิ้นแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนของพระเจ้าเราเป็นคนที่จะรับการอวยพรเราเป็นคนที่จะเกิดผล